ที่จังหวัดพังงานะคะ ชาวอำเภอกระปงค่ะเขาได้มีการสืบสานประเพณีครั้งพุทธกาลนะคะ เป็นการทำบุญให้ทานไฟ เพิ่มความอบอุ่นให้กับพระสงฆ์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ ที่วัดโคสิตารามหรือว่าวัดกระปงอำเภอกระปงจังหวัดพังงานะคะ นายเถลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้เป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอกระปงค่ะ ร่วมการสืบสานประเพณีทำบุญให้ทานไฟประจำปี 2566 โดยมีนายอำเภอเมืองพังงาค่ะ ผู้นำท้องถิ่น เด็กเยาวชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมค่ะซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะ ก็ได้กล่าวถวายทานไฟแล้วก็เริ่มจุดกองไฟบนลานวัด จากนั้นนะคะ พระสงฆ์ก็จะเดินเวียนรอบกองไฟ3รอบ มีการแสดงรำรอบกองไฟของกลุ่มสตรี จากนั้นประธานในพิธีก็จะนำเด็กๆ แล้วก็ผู้มีเกียรตินะคะ ร่วมกันเดินชม แล้วก็ชิมอาหารคาวหวานที่ชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานต่างๆนำมาร่วมในงานนี้เกือบ100ชนิดด้วยกัน ซึ่งประเพณีในเป็นประเพณีให้ทานไฟเขาก็นับว่าเป็นประเพณีที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะ